อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี แบ่งการปกครองเป็นทั้งหมด หก ตำบล เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มสลับกับภูสูงและหินผา มีภูเขากระจายอยู่ในพื้นที่ มีลำห้วยที่สำคัญ ได้แก่ ห้วยสุ ห้วยคัดไหล ห้วยหินราด ห้วยธนูทอง ห้วยกระจีน และห้วยตาหวัง โดยมีแม่น้ำสายหลักที่สำคัญอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพื้นที่ ได้แก่ แม่น้ำโขง มีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมที่มีสาเหตุหลักจากน้ำในแม่น้ำโขงล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทางการเกษตร จำนวน สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลสองคอน ตำบลเหล่างาม และตำบลสำโรง พืชที่ได้รับความเสียหาย ได้แก่ ข้าว และมันสำปะหลัง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ไทรได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ การเตรียมการ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม ในเวทีการประชุมต่างๆ ทั้งในระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน ตามแนวทางการจัดการน้ำท่วมภาคการเกษตรไทย สี่ ระยะ ดังนี้ ผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า เป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้น โดยวางผังแปลง ยกร่องสวนไม้ผล ขุดร่องระบายน้ำในสวนและไร่นา สร้างโครงสร้างป้องกัน ทำคันดินรอบแปลง ประตูน้ำ คูน้ำ เบี่ยงทางน้ำป่า การวางแผนพื้นที่เสี่ยง ใช้แผนที่ระดับน้ำท่วม พื้นที่ต่ำ เป็นเกณฑ์กำหนดชนิดพืช และการเลือกพันธุ์และฤดูปลูก ปลูกพันธุ์พืชทนน้ำ ปลูกพืชฤดูแล้งในพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก เป็นต้น สอง ระยะเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง เป้าหมาย เพื่อลดความสูญเสียฉับพลัน เตรียมความพร้อมรับมือภัยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยติดตามข้อมูลความเสี่ยง การเฝ้าระวังการแจ้งเตือนล่วงหน้า ผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก หอกระจายข่าว การเร่งเก็บผลผลิตก่อนน้ำท่วม การเตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งตามจุดเสี่ยง พร้อมอุปกรณ์ป้องกันน้ำเข้าแปลง การย้ายต้นกล้าและพันธุ์พืช โดยเฉพาะต้นกล้า ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล และพืชกระถาง สาม ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต เป้าหมายเพื่อลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วม และรักษาชีวิตพืชเท่าที่จะทำได้ โดยเร่งระบายน้ำ สูบน้ำออกโดยทันทีเมื่อระดับน้ำภายนอกลดลง เติมอากาศให้รากพืช โดยใช้เครื่องเป่าลม การตีน้ำเพื่อช่วยให้รากพืชไม่ขาดออกซิเจน สี่ ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด เป้าหมาย ทำให้เกษตรกรกลับมาผลิตได้เร็ว และมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด โดยการฟื้นดิน ฟื้นพืช ตากดิน ปรับค่าดิน เติมปุ๋ย ป้องกันรากพืชเน่า สนับสนุนพันธุ์พืช แจกต้นกล้า เมล็ดพันธุ์ดี เพื่อปลูกซ่อม หรือปลูกรอบใหม่ ปลูกพืชอายุสั้น เช่น ผักบุ้ง ถั่วงอก ข้าวโพดอ่อน เพื่อหมุนเวียนรายได้ชั่วคราว ฟื้นโครงสร้างพื้นฐาน ถนนเกษตร ฝาย คูน้ำ ให้ใช้งานได้อย่างเร็ว ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรแจ้งปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกให้เป็นปัจจุบัน โดยผ่านช่องทางการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ดังนี้ หนึ่ง แจ้งได้ด้วยตนเองผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอ สอง แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน ฟาร์มบุ๊ก และ สาม แจ้งผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อีฟาร์มเมอร์ ดอท ดีโอ เอ อี ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือระบบ e-form เพื่อให้สามารถขอรับการช่วยเหลือในกรณีมีพื้นที่ทางการเกษตรประสบภัยพิบัติ
ฝนตกเบิดมื้ออย่างต่อเนื่องเนาะตลอดทั้งวันเนาะค่ะเนาะก็ ฝากเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะก็เฝ้าระวังเนาะค่ะเนาะอ่าหม้องใดมี กาว่าน้ำสิท่วมเป็นทางน้ำเป็นทางน้ำไหลเนาะค่ะเนาะก็ไปกำจัดสิ่งกีดขวางออกเนาะค่ะเนาะจากลำห้วยจากอ่าหม้องหม้องน้ำไหลเนาะค่ะเนาะให้มันน้ำมันไหลได้สะดวกเนาะเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าเมื่อมันมาฮอดอุบลมันสิยังแห้งอยู่บ่หรืออาจจะสลายโตเพราะมันสิสลายโตอ่อนกำลังลงเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้เพิ่นสิเตือนเฮามาตั้งแต่เนิ่นๆ